มาทำความรู้จักกับโรคซิฟิลิสกัน ซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเทโพนิมาพาลิดัม มีอาการสี่ระยะ ระยะแรก แผลริมแข็งที่อวัยวะเพศ ปากหรือทวารหนัก ไม่เจ็บ ระยะที่สอง ผื่นตามร่างกาย มักเกิดที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า หรือลำตัว ไม่คัน มีไข้ ปวดเมื่อยตามตัว ระยะแฝง ไม่มีอาการแสดง แต่เชื้อยังอยู่ในร่างกาย หากไม่รักษาอาจลุกลามไประยะที่สี่ได้ ระยะสุดท้ายเกิดความเสียหายรุนแรงต่ออวัยวะภายใน ทำให้เกิดอัมพาต ตาบอด หรือเสียชีวิตได้ ซิฟิลิสติดต่อทางไหน ติดต่อผ่านการมีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด ทวารหนัก และการออรัลเซ็กซ์ รวมทั้งการสัมผัสสารคัดหลั่ง โดยการจูบหรือสัมผัสแผล ในหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อนี้ก็สามารถแพร่ไปยังทารกในครรภ์ได้ค่ะ การรักษาซิฟิลิส รักษาโดยการฉีดยาปฏิชีวนะ แพทย์จะนัดตรวจเลือดหลังรับการรักษา สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี และ สอง ปี เพื่อติดตามอาการและเพื่อป้องกันไม่ให้โรคพัฒนาไปสู่ระยะสุดท้าย ควรตรวจและรักษาคู่นอนพร้อมกัน เพื่อป้องกันการติดเชื้อซ้ำค่ะ การป้องกันโรคซิฟิลิส สวมถุงยางอนามัย งดมีเพศสัมพันธ์ที่เสี่ยง งดการจูบปากหรือทำออรัลเซ็กส์ งดการใช้ sex toy หรือเข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น ไม่สัมผัสบาดแผลของผู้อื่น แจ้งให้คู่รักทราบหากติดเชื้อ หญิงตั้งครรภ์ควรตรวจเลือด ตรวจคัดกรองโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานค่ะ ในคลิปหน้าเราจะดูกันว่า อาการของซิฟิลิสสังเกตอย่างไร กดติดตามไว้ หรือคลิกชมคลิปอื่นๆในช่องได้เลย